สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ครูจะขออธิบายบทที่2นะครับ ของวิชาโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ รหัสวิชาวแหวน33295นะครับ บทที่2นี้นะครับ หลายตำราก็หลายชื่อนะครับ ในตัวแบบฟอร์มโครงงานคอมพิวเตอร์ที่คุณครูให้ไว้นะครับ บทที่2เขาจะใช้ชื่อว่าวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนบางตำราครับเขาอาจจะเขียนว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือบางตำราเขียนว่าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ครับ เขาจะเขียนหัวข้อว่าเอกสารที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง เอกสารที่เกี่ยวข้อง หรือเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เหมือนกันทั้งนั้นครับ แล้วแต่ชื่อเรียก เพราะว่าบทนี้ครับ จะประกอบไปด้วย งานวิจัย ตัวอย่างโครงงาน หลักการ ทฤษฎีที่ใช้ในโครงงานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพราะว่าโครงงานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราจะสร้างสื่อเราก็จะต้องหยิบเนื้อหาที่อยู่ในสื่อของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาสร้างสื่ออาเซียนศึกษานะครับ เขาก็จะหยิบนะครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องใน2ประเด็นนะครับ ก็คือประเด็นประชาคมอาเซียนให้ความรู้ความหมายองค์ประกอบ เขาจะทำสื่อใช่ไหมครับ เขาก็จะต้องอ้างอิงว่าสื่อที่ใช้นะครับ มันมีหลักการ มันมีทฤษฎี มันมีประเภทอะไรบ้างนะครับ ถ้าพูดง่ายๆครับ เหมือนครูสนใจจะทำโครงงาน หรือสนใจจะศึกษาโครงงานนี้ ครูจำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องอะไรบ้างนะครับ ครูก็จะมาอ่านในบทที่2นะครับ มาดูแบบฟอร์มกันก่อน แบบฟอร์มครับ เขามีหัวข้อให้ว่าโครงงานคอมพิวเตอร์ตามด้วยเรื่องนะครับ ก็คือเราทำเรื่องอะไรเราก็เขียนไปครับ จะทำขึ้นเพื่อศึกษาศึกษาอะไรก็ใส่ข้อมูลของโครงงานเราลงไปนะครับ ตามนี้นะครับ ตามตัวอย่างเลย เช่นในส่วนของโครงงานคอมพิวเตอร์เขาก็จะบอกว่าความหมายองค์ประกอบประเภทอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อให้ผู้ที่มาศึกษาค้นคว้าโครงงานของเขาเนี่ยเขาได้ทราบว่าโครงงานคอมพิวเตอร์มีกี่ประเภท มีความหมายยังไงมีองค์ประกอบยังไงนะครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำยังไง เขาเป็นโปรแกรมเนื่องจากเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมีโปรแกรม ที่ใช้สำหรับ ทำโครงงานไม่ว่าจะเป็นโครงงานสื่อหรือโครงงานอะไรต่างๆนะครับเขาก็อาจจะอธิบายโปรแกรม นะครับบทที่2ครับเอกสารที่เกี่ยวข้องเขาจะพูดแค่2ประเด็นเขาทำโครงงานคอมพิวเตอร์ พัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาอาเซียน นะครับ จุดประสงค์คือให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน นะครับเมื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนทำโครงงานประเภทสื่อใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมี เนื้อหานะครับที่เป็นหลักการทฤษฎีวรรณกรรมหรืองานวิจัย ใน2ประเด็นประเด็นแรกคือ ข้อมูลเนื้อหาที่เขาทำสื่อ เรื่องประชาคมอาเซียนเขาก็จะต้องใส่เนื้อหา เรื่องประชาคมอาเซียน นะครับ ต่อมาครับเขาผลิตสื่อใช่ไหมเขาก็จะต้องพูดถึงว่าสื่อมีอะไรบ้าง รวมถึงโปรแกรมที่ใช้พัฒนาสื่อของเขานะครับ เขาก็จะพูดถึง ประชาคมอาเซียนมีความเป็นมาอย่างไรใช่ไหมครับ นี่นะครับเขาก็พูดถึงประชาคมอาเซียนมีความเป็นมายังไง นะครับมีประเทศสมาชิกอะไรบ้าง นะครับ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง เห็นไหมครับเมื่อเขาผลิตสื่อ ให้ความรู้หรือประชาสัมพันธ์เรื่องประชาคมอาเซียนนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องเขาก็จะต้องบอกความหมาย วัตถุประสงค์ประเทศสมาชิกถ้านักเรียนทำสื่อ เรื่องคำสมาสใช่ไหมครับนักเรียนก็จะต้องมีความหมายของคำสมาสลักษณะคำสมาสอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำสมาสทั้งหมด นักเรียนจะทำเรื่องนะครับสื่อให้ความรู้เรื่องการ บวกเลข1หลัก2หลัก3หลัก นักเรียนก็จะต้องมีเนื้อหาทั้งความหมายวิธีการ นิยาม ของเรื่องการบวกเลข1หลัก2หลัก3หลักนะครับ หรือนักเรียนจะให้ ความรู้ประชาสัมพันธ์เรื่องเพศทางเลือกนักเรียนก็จะต้องมีความหมาย ของเพศทางเลือก ประเภทต่างๆของเพศทางเลือกใช่ไหมครับเพื่อให้เขาเข้าใจ แล้วเราทำสื่อใช่ไหมเราก็จะต้องบอกด้วยว่านี่ครับ การผลิตสื่อวิดีทัศน์เพื่อการประชาสัมพันธ์มันเป็นยังไงมีนิยามความหมายมีประเภท มีขั้นตอนการทำนักเรียนจะทำโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทจำลองทฤษฎี นักเรียนจะจำลองทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ในบทที่2ใช่ไหมครับเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องหรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง นักเรียนก็จะต้องพูดถึง2ส่วน ส่วนแรกครับคือส่วนของทฤษฎีที่นักเรียนจะต้องจำลอง นักเรียนจะจำลองทฤษฎีอะไรนักเรียนมีทั้งความหมายประเภทวิธีการ ในการจำลองทฤษฎีนั้นมา และพอจะจำลองนักเรียนจะใช้โปรแกรมใดจำลองมีวิธีการจำลองอย่างไรนักเรียนก็เขียนอธิบาย ครับจุดประสงค์ของบทที่2ครูสนใจโครงงานเธอ ครูอยากจะศึกษาโครงงานนี้ ครูอยากจะเอาไปเป็นตัวอย่างเพื่อต่อยอด ครูจะต้องมีความรู้เรื่องใดบ้าง จะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้าง ก็เข้าไปอ่านในบทที่2ฉะนั้นครับบทที่2จะเป็นบทที่เรานะครับจะอ้างทฤษฎี ที่ใช้ในโครงงานเราอ้างหลักการที่ใช้ในโครงงานเราหยิบเนื้อหาที่เราทำโครงงานเอามาใส่ไว้ในบทที่2ทั้งหมดนะครับ จบกันไปแล้วครับกับ บทที่2นะครับวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียน ทำส่ง นะครับติดปัญหาอะไรนะครับทักไลน์ทักเฟซมาได้เลยนะครับวันนี้ครูก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ